ขอบคุณที่เข้ามากดติดตามและกดกระดิ่งนะคะ สวัสดีค่ะมาพบกับกบอีกแล้วนะคะ มาค่ะมาค่ะมาเข้าครัวด้วยกันกับกบนะคะ พอดีกบได้นี่ เต้าหู้ปลานะคะ ได้มาในราคาแพ็คละ4เหรียญนะ จริงๆมันแพ็คละ5เหรียญกว่านะคะ เขาลดเป็นโปรโมชั่นเนาะ2แพ็ค8เหรียญกบก็เลยจัดมาเลยนะคะ กบก็เลยอยากจะมาชวนเพื่อนๆทำสุกี้แห้งนะคะ เพื่อนๆจ๋ามาค่ะมาทำกันเลย กบได้เตรียมของเรียบร้อยแล้วนะคะ เต้าหู้นะคะ มันเป็นแช่แข็งนะคะ กบก็เอาไปใส่ไมโครเวฟเนาะ อันนี้ก็คือจะเอาใส่ลงไปในกระทะนะคะ ก็จะมีน้ำจิ้มกระเทียม น้ำจิ้มสุกี้นะคะ เพื่อนๆจ๋ากระเทียมพริกกบบีบมะนาวไปนิดนึงนะคะ กระเทียมไข่2ฟอง ผักกบก็มีเห็ดนะคะ เห็ดผักกาดขาวแล้วก็ใบขึ้นช่ายนะคะ กบได้ใบขึ้นช่ายมาจากร้านเอเชียเนาะ กบใส่น้ำมันหอยนิดหน่อยซีอิ๊วขาว แล้วก็ฝาเขียวนิดหน่อยนะคะ น้ำมันนะคะ เพื่อนๆจ๋าเรามาเริ่มกันเลยทำไมวันนี้กบรวดเร็วทันใจเพราะหิวมากค่ะ มาเริ่มกันเลย ใส่น้ำมันลงไปเลยนะคะ นิดหน่อย ใส่กระเทียมลงไปเลยนะคะ ขำตัวเองกระทะยังไม่ร้อนเลยนะคะ เพื่อนๆแต่ใจกบร้อนกว่าเตาแล้วนะคะ ตอนนี้ <laughs> ผัดเลยค่ะ มันบอกว่าบางครั้งเขาบอกว่าใจคนร้อนเร็วกว่าไฟ <laughs> จริงหรือเปล่าไม่แน่ใจแต่กบนี่นะ เพราะว่าหิวเนี่ย คือ ใจนี่ร้อนจนสามีกบนะคะเพื่อนๆเขาแอบ คืออันนี้เรื่องจริงนะกบจะเล่าให้เพื่อนฟังนิดหน่อยเนาะกบเป็นคนที่แบบว่าถ้าเรื่องหิวอ่ะกบเป็นคนโมโหหิวอ่ะสามีกบเวลาออกไปข้างนอกนะเวลาออกไปช้อปปิ้งหรือว่าออกไปธุระที่แบบว่าเราไม่รู้ว่าเราจะแวะกินอาหารหรือเปล่าสามีกบจะบอกกบเลยนะคะว่า ที่รักกินอะไรไปก่อนไหมลองท้องไปก่อนไหมเพราะกบเป็นคนที่แบบว่า กบ อย่างอื่นกบไม่ค่อยมายนะเพื่อนๆจ๋าแต่พอหิวอ่ะมันเป็นอะไรที่แบบมันต้องกินอ่ะ <laughs> จนสามีบอกว่า กินอะไรไปก่อนไหมหรือแวะซื้ออะไรข้างทางแบบพวกเบอร์เกอร์พวกอะไรแล้วเป็นคนที่ประเภทที่แบบว่า อยากกินข้าว <laughs> โอเคค่ะเอาใส่เต้าหู้ลงไปเลย มันเล่าให้อะไรเพื่อนฟังก็ไม่รู้เนาะ จริงๆใส่ไมโครเวฟแล้วก็สุกนิดหน่อยแล้วนะ เพื่อนๆจ๋า จริงๆเต้าหู้ก็สุกแล้วนะเพื่อนๆ เพราะว่ากบเอาไปใส่ไมโครเวฟ ทำแบบรวดเร็ว ใส่ผักลงไปเลยค่ะ ใส่ลงไปเลย แล้วเราก็ผัด โอเคกบใส่ฝาเขียวนิดหน่อย น้ำมันหอยนิดหน่อยนะคะ ซีอิ๊วขาว ผัดเลย ใส่วุ้นเส้น ที่รักจะไปไหนเหรอ ไม่ สามีกบเอาช้อนมาให้กบนะ ช้อนไม้ น้ำมันแห้งเกินไปใส่น้ำนิดหน่อย ใส่ซอสลงไปเลยนะคะ ให้สามีเป็นคนจับกระทะให้นะคะ มันลื่น เตามันลื่นนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวให้วุ้นเส้นสุกตรงนี้ ตอกไข่ลงไปเลยนะคะ เพื่อความรวดเร็วทันใจของเรา ที่รักจ๋าเดี๋ยวเพื่อนๆเวียนหัว Stop it. โอเคค่ะเพื่อนๆจ๋า กบว่าสุกแล้วนะ น่ากินมาก เต้าหู้ จริงๆเพื่อนๆบางท่านน่ะ ถ้าแบบว่าผัดไม่ต้องนานเนาะ ผักเนี่ยมันสุกง่าย แต่ว่าอย่างที่บอก <laughs> เอาอีกแล้ว <laughs> โอเค สามีกบฟันไม่ค่อยแข็งแรง ก็เลยต้องเอาผักที่มันนุ่มๆหน่อยนะคะ โอเคค่ะเพื่อนๆเดี๋ยวกบไปจัดใส่จานเสิร์ฟได้แล้วนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เรียบร้อยพร้อมเสิร์ฟแล้วนะคะ เพื่อนๆจ๋าสุกี้แห้งเต้าหู้ปลานะ เป็นยังไงบ้างคะ น่ากินไหมสีสัน น่ากินมากนะคะ อันนี้ก็ยังอยู่ในกระทะนะคะ อันนี้ของคุณสานะคะ เต้าหู้ปลาไม่อ้วนเนาะ หรือว่าอ้วน ไม่เป็นไรค่ะเพื่อนๆ เต้าหู้มันไม่น่าจะอ้วนนะ แต่มันก็มีผสมด้วย อันนี้กบไม่ confirm นะ ไม่แน่ใจนะ โอเคค่ะเพื่อนๆ มาทานสุกี้ปลาด้วยกันกับกบนะคะ สุกี้เต้าหู้ปลาด้วยกันกับกบนะคะ เพื่อนๆจ๋ากบขออภัยค่ะ พูดเร็วเกินไปนะคะ ขอบคุณมากๆนะคะ เพื่อนๆจ๋าที่รับชมคลิปวิดีโอของกบนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณทุกเม้นต์ขอบคุณทุกไลค์ขอบคุณทุกการติดตามนะคะ เพื่อนๆ ขอบคุณที่เป็นเพื่อนกันนะคะ ขอบคุณมิตรภาพดีๆ ที่มีให้กบเสมอทุกวันทุกคลิปนะคะ รักษาสุขภาพด้วยนะคะ เพื่อนๆ รักเพื่อนๆทุกคนค่ะ ไปแล้ว หิวหิวหิวค่ะ มาทานด้วยกันนะคะ